สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามใน ไอ จี กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม ขีดโซเชียลกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม ขีดโซเชียล จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในตัวหมวดบริการตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็นหมวดหมู่ของ ไอ จี นะคะ เป็นเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างๆตรงนี้นะคะ ก็ขอเลือกเป็นบริการพิเศษตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่ สาม บริการเลยนะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด ค่ะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นการวางลิงก์และรายละเอียดอื่นๆนะคะ ตัวรับประกันก็จะอยู่หน้านี้นะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยจากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา สิบสาม บาท กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือเรื่องของเพื่อนเองทั้งหมดเลยนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ตอนนี้นะคะ ยอด Follow ยอดผู้ติดตามใน ไอ จี ก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล กันนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ไปเลือกดูรายละเอียดจากด้านในก่อนได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ